คนสิแม่
มา
กับเรื่องว่าหลังจากสุดสุดเก่าๆอ่ะ
มาแล้ว
ยังไม่บอกมีคนจากสุดเก่าๆอ่ะ
อ่า
มันจะมีผู้ถือไง
ขี่รถน้ำกวนแม่ก็เหยียบคักเหยียบเนี่ยแถบบางแรงนี่แม่
บ่ฮู้เด้
โอ้
บ่ฮู้ว่าเป็นรถบอสซ้ำเด้น่ะ
ย แซงบึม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 พอแล้ว
นี่เขายึดบ้านยึดรถเลยเด้อนี่
บ่ใช่ใช่
เออ
กินแล้วว่าตัวกินแล้วว่าเนี่ย
หาหมองอยู่ไหมเด้อ
กินแล้ว
อ่าอ่า
เขายึดแล้วเนี่ย หยังนั่งรถนั่งรถ
อ่า
ยังบ่ทันได้เมา
โอ้ขออนุญาตเด้อมาบุกเฮียนบุกซ่านเด้
อ่า อ่า
อ เขาเฮียนเขาซ่าน
เป็น เป็นบุญตัวบอสมานั่งรถให้สิได้โชคได้หมานตัว
เขาเฮียนเพิ่นบ่ได้บอกกันเพิ่น
บุกไปทางไหนได้
ออกรถคืนบ้านผมก็ได้แค่ขาดไปเลยดิ
แม่น
ผมว่า
ไอ้
เนี่ย
บุกไปทางไหน อีหยังอยู่ในนี่โจ๊กกินเบิดแล้ว
โอ้ <laughs> สู้ทุกคนกิน
มาลวงเฮียนเพิ่นขออนุญาตขอโทษเพิ่นหลายๆขอโทษเด้อ
เออ
ครับ
บ่มามาลวงเฮียนลวงซ่านเพิ่น
เออ
บ่ได้บอกบ่ได้ก้าวขึ้นมาตั้งเฮียนเพิ่นเลยแม่
เออ
เจ้าของเฮียนบ่อยู่มากินฮอดน้ำเพิ่นเนาะน้ำก็ตักกินเองเพิ่นเลย
เออ
อืม
แนวครัวแนวอยู่แนวกินครัวพวกนี้
ถือว่าเป็นสิริมงคลสำหรับผมเนี่ย
อ่า
บอสผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมานั่งรถผมถือว่าเป็นเกียรติให้ผมเนี่ย
อ่า
อ่าเพราะว่าสิ่งที่ผม เข้ามาอยู่ในเนี่ยตั้งแต่มือแรก
อ่า ครับ
ผมจำได้ว่าผมมาในสภาพใด
เอ่อ
จนทุกวันนี้
เออ เบา
อ่าบัดนี้บอสมานั่งรถผมเนี่ยผมถือว่าถือว่าโชคผมเนี่ย
อ่า
อ่าถือว่าโชคผมเนี่ย
เพื่อนพี่เพื่อนน้อง
แล้วบัดนี้วังแรงน่ะผมบ่ฮู้ว่ารถบอสซ้ำนะ
ดี
ผมก็ขับของผมมาสละ <laughs> ถึงมือ
ได้ยินมาเดียวเดียววัน
อะ
วันยินเสียงมาเดียวไอ้เดียว
ผมลงคลิปไปแล้ว
เออ
ผมลงคลิปไปพร้อมแล้ว
อ่า
เสียงเสียงใส่อีกร่างหักแล้ว
โอ้ย
อย่าปืดอย่าปืด
สมัยสมัยสมือนี่แซงซ้ายตัว
เออมันรถสิบล้อจะแซงรถสิบล้อ
แม่น
ไอ้ตัวเดียวแต่งตัวอยู่นี่แหละยืมเงี้ยยืมสั้นในบอลเนี่ย
อะ
เอาอีหลีเด้อผม
เออ
มีความสุขกับตรงนี้ไหม
ไปเรียนขึ้นห้ารถหลังวันนี้ไงไร
มีความสุขกับ
ฮะ
อยู่นี่แหละจบเลย
วันนี้แหละก็แต่งอยู่นี่ก็ยังไม่ได้เรา
เออ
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 ก็แต่งนี่แหละผมก็บ่ได้เฝ้าได้ฟังหยังก็อีกโดนเติบอยู่ไหม
อะไรว่าอันเฮียนเพิ่นอยู่นี่เพิ่นกินอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดอาหารห้องครัวมันอยู่นี่ เออกินอยู่นี่เพิ่นขี้เราขี้อยู่เลยทีนี้แล้วสิน้ำหาห้องน้ำเดี๋ยวนี้น้ำหาห้องน้ำอยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว ว่าเวิงวังเว้นเนี่ย
อะไร
เจ้าของคู่สาเขาว่าไงก่อน
เจ้าของคู่สา
เออ ไปอาบน้ำคู่สาเขาว่าเป็นวะ
เขา เออเขาเขามาถามว่าขายอีหยังล่ะว่าท่าน
เออ
ก็เลยบอกว่าผมไม่ได้มาขายหยังดอก ผมมานำวงสาวน้อยพอดีผมก็เลยจอดพัก มันเป็นสถานที่ราชการโอ้ยหมดกัด สถานที่ราชการเนาะเป็นสระน้ำ
หมูแดงหมูแดงหมูแดง
ผมก็ตักน้ำขึ้นมาอาบเอาเพราะเพราะหูอยู่ว่าสระน้ำเนี่ยมันจะเป็นสระน้ำสาธารณะที่
หมูแดงหมูแดง
เขาสูบ สูบแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ในหมู่บ้าน
อย่ามาอย่ามา อย่ามาพี่มาถ่ายรถพี่
หมดแดง
เดี๋ยวแซ่บไปนี่ไหม
เอ้ยจดเลยอ่ะ
เอามือนี่คนหัวดีเลยบอล
เออแต่เล่น
ตลกไหมไหม
ฟังอยู่ข้างหลังอยู่นี่ฉันบ้างจากบ้านไปบ้างช่องไฟไปดีมันก็พ่อฟังแต่เมื่อคืนอยู่เมื่อคืนมันเป็นสีม่วงๆไปเล่นมุกไหม
แม่น เมื่อคืนนี่มัน
เดี๋ยวผมสิไปแอบเมืองมือนี่คือปล่อยเพิ่นเล่น อ่าแล้วมืออื่นยังสิไปจอบเมือง อ่ามืออื่นสิไปจอบเมืองมืออื่น เออสิไปจอบเมืองแล้วก็สิได้ในมันได้ปรับปรุง
คน
อ๋อหลังจากเขาไปวีน้ำมันกันเบิดมันก็
มืออยู่ร้อยเอ็ดมืออยู่ร้อยเอ็ด
ให้เขาเพิ่นเล่นให้เมืองก่อนเดี๋ยวเขา
ก็เลย
บัดนี้เขาจังเมืองเพิ่มเติม
อ่ะ
ผู้ใดรักเกิบบอดเนี่ย
แบบไหน ฮะ
ผู้ใดรักเกิบบอด
ใครอยู่ตัวมันได้มาเป็นครูอีกมึงขึ้นมาสิเสียอีกแล้วกันนะ
โอ้โห
ล่ามันสไตล์นี่ตัว
ว่า
เออ
อันนี้เรา
มันบ่แม่นสไตล์นี่มันบ่แม่นแฟชั่นนี่เดี๋ยวนี้บ่เรียกมันเสียมันเสียอีหลี
ผู้นำแฟชั่นไหม ผู้นำแฟชั่นเอา
มึงขึ้นมากับว่าอันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงอยู่ข้างรถครับ
เดี๋ยว
ตกอยู่ห่างรถอีกว่านะมึงขึ้นแม่เห็นบ่
เอามาเดียวไปเห็นได้เลย
ที่บอกให้ฟังอยู่เอฟซีไม่เห็นแบบนี้หลายคนหลายได้นี่
เมียน แม่นบ่
ผู้นำแฟชั่นดิ
เออ
มันบ่แม่นแฟชั่นอีกอะไร มันเสียอีหลี
แต่งตัวนี่อะไรจะไปเอาเสียมาให้
ไอ้
แจ้งดีๆเลย
เอาแม่เปลี่ยนเสียว่าเก่งไหมแม่รองเท้า
ไอ้
แต่งหนักไหม
อันนี้ขึ้นห่างไงนี่
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือทาง
เออ
เรียบร้อย
เอามาสับเอกหน่อย
ไปใส่ของผู้ใดเนี่ย
ไปเซ่นี่
จันบุญหลงแต่ว่า เรา ส่ง location มาใส่ผมผมบ่ทันได้เบิ่งอยู่ ตามจริงไม่ต้องไปฮอดอุดรก็ได้หาเมืองอยู่แถวเออสารคามเพราะว่า
น่าจะสารคาม สารคาม
มีบ่ฮอดจะบุญลงสารคาม เพราะโลกมันอันนี้มา อ๋อแสดงว่าใช้การใช้งานเพิ่น
หมูพวกเนี่ย
เออได้อยู่บ่แม่นสิแลนจากอุบลหรือไปอุดรก็ไอ้การใช้นั่นลองอยู่ที่ตะเกียบก็ได้
เออ
เออลองอยู่มันมือดอกของอัดมาตรฐาน
ตั้งนานแล้ววันนี้แต่งตัวลองเพลงตัววันนี้
เมื่อยแลนไปแลนมา
โอ้ยอีกโดน
เออ
อีกโดน
ให้ดอกได้มองลงโอ้คือได้อัน
เกือบสองชั่วโมง
บอกไปอูไปไปหรือบอก
คือได้หลังคาดีแถวหมู่บ้านไหม
ดีตัว
มาตรฐานแถววะ
อ่าไปซื้อไอ้ร้านขายของญี่ปุ่นไหม
เออ
มันถูกเด้
มัน
เฝ้าใส่มันมันติจางก่อน
บางเทื่อผมเข้าใจว่าตัวนี้ไม่ต่ำกว่าพันบาท
ซื้อเพลง
เขาว่าราคามากนี่ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีที่เด็ดเพลงนี้มีที่เด็ด
ผมถามว่าจริงๆถ้าราคาพันผมก็จะซื้อเพราะมันเป็นประโยชน์แก่เราไง
เออ
บ้านนี้ก็ พอจะไปถามเขาว่าพี่ไอ้อันนี้เท่าไหร่ครับว่าท่านเขาว่า เอ่อสองร้อยว่าท่าน
เขาให้ถือแท้
ห่วย โอ้ประมาณสองร้อยสามร้อย สามร้อยว่าท่าน
เอา
ห่วย
ฟังฟัง
บ่ได้ต่อแล้ว
เห็นเลี้ยวเห็นเลี้ยวเห็นอยู่ว่าโอ้ยบ่ได้มองเลยตัวนี้หันดอก
นั่นแหละ อีกอย่างมันเบานะมันเบามันบ่หนัก
เออ เอาแบบนั้นล่ะมันจังบ่ได้เที่ยงหลังคา
แต่ว่ามันกันฝนได้บ่มันก็กันบ่ได้
เขาเล่าเรียน
ก็ได้
กันบ่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาเฮาเฮ็ดขึ้นสูงๆเนี่ยมันมันก็จะไหลลง
ได้ได้ ได้พ่อปอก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 ก็ได้โยพ่อลิลิน
แม่น
น้ำไอ้เแหมคุณแล้ว
ตัวมาเป็นแดนเซอร์
กว่าสิไปใช้กว่า
เออ
ไปใส่ไปนอนก่อนใส่เสียง
เอามันก็มันใจไอ้นี่มันยังไม่อยู่วง
เออ
ใส่เขาจังบ่สดใส
อยู่ใส่นี่ไปไหนมา
คนเห็นไอ้โจแล้วก็
โอ้บ่ไปสิไปใส่ใส่ใส่
ฮัลโหล
สารคาม
สารคาม
ตัวที่เบิ่งบ่บ่มีคู่ปอบ่มีคู่เอบ่มี
อ่า อ่า อ่า
เอาบ่ได้ถามแกมึงทีเลย แล้วครูบี้กับครูฟุก คือสอนตั้งแต่อยู่บ้าน ตัวคิดว่าผู้จันวงจริงถามแกเลย วัดมาอยู่สาวน้อยย้อนไป
ว่าท่านมีไผว่าท่านมีหยังอยู่
แก บ่ทันได้มีเรา
มันมีครูดิ
แล้วแดนเซอร์ประมาณสองรถตู้สามรถตู้อะจากที่ผู้ดอนจากที่สารคามแล้วแต่ละวันต้องมาจัด blocking ทุกวันนะ อ่า
เอา
ไปไหมน้องปลอดภัย
ไปมันมันเดินทางปลอดภัย
เจอกันเลยค่ะ
วันนี้เจ้าภาพเขากำลังทำหานุ่มโจนุ่มโจยัง
บ่ไกลดอกสารคาม
กำลังไปจับอันพวกอันเสียสักในเสียยังให้แดนเซอร์เขาจะไปหาเอาเราคือเป็นเจ้าท่านมาเนี่ย
เนี่ย
เออ
มันบ่มีผู้เห็น
นี่ยังเดี๋ยว
อย่างนั้นกินเด้อ
ตาลบ่
ตัด
โอ้น้ำตาลกับปูก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเออเนี่ยแม่นบานแม่
เห็นแต่เพิ่นบอกฟังแต่ก่อนมันคุมเองมันทุกอย่าง
แม่นแต่ว่าเขาคิดไปเลยดิเขาคิดว่าแล้วเราจะมาทำแบบนี้ตลอดมันไม่ได้เขาต้องแล้วปีต่อไปก็จะมีแขนมีขาเนี่ยเราวางระบบของเราไว้นี่นี่นี่เห็นไหมหลังๆมาก็ต้อง
ก็ดอกกระเดียดเนาะ ก็คือก็คือทุกแต่ก่อนกันสวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่ตัวงานมันหลายคืน
ถูก ถูก ครับ
อันนี้
เอาทางสายเขาโอ้ขนาดร่างกายเขาที่ไหวดีเนาะ
อันนี้ขั้นหนังเปิดกองแล้วเห็นจังก็นี่อันนี้ใครว่าได้เปิดกองนี่นี่
เออ
แม่นบ่
ขั้นหนังขั้นหนังเปิดกองนี่ยังจะอยู่ไร้ใดบุ๊บ
โอ เสียนนท์ถึงการการไปพุ่นวะ
เอาอีหลี
โอ้แน่นอนเหรอวะ
นี่หนังว่าได้เปิดกองก็ซื้อ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ลอยนอนอยู่เทียละชั่วโมงอยู่ขั้นหนังเปิดกองแล้วบ่นอนเลย
ให้กวาง เอ้ให้กวางให้เบิ่งว่าหั่น
แต่ไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนี้ย
ไข่ก็ถือว่ายุโตแต่ไข่ก็ถือว่ายุโตนะ แม่นบ่เมื่อวานครับ แต่ไข่ก็ถือว่ายุโต เมื่อวานเถียงกันเนาะเมื่อวานมันบ่ลงกันเนาะ
จัดเลยจัดเลยบ่ทายดอก
ไม่หยัง
แอบถ่ายบอสโจ
ขี้แตกกัน
แล้วบอกเราเนี่ย
ถ้าถ่ายปลาหมดลงหัวขวานหกหมื่นคนเบิ่งหกหมื่นวันดีใจว่าสั่นปลาหมด
คือบอก
แอบถ่ายบอสโจแล้ว จะโดนแล้วเหรอวะ
มันเบิ่งหกหมื่น
ทางมันเห็นแล้วเนี่ย
คนเบิ่งหกหมื่นบ่ได้ถ่ายหยังดอก
ได้ขึ้นหัวไปซื่อ
ไปอีกวัดมาลากลาง
โอ้บ่ได้นอนเบิดมือบ่นี่ พระเจ้าให้ไปเฝ้าเฮลิคอปเตอร์
มาลวงเฮียนเพิ่น เจ้าของเฮียนบ่อยู่เจ้าของเฮียนเพิ่นไปธุระ เพิ่นเลยขึ้นไปกินข้าวอยู่ตั้งเฮียนเพิ่นเลยโอ้เพิ่นตั้งน้ำซาดตั้งหยัง
ไปแล้วคุณมองนั่งอ่ะ
อาหารแม่น
<laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ครับเป็นกำลังใจให้ครับทีมงาน ไอ้ขมวนเพชรบันแพงครับ รถประจำตำแหน่งเพิ่น วังเว้นนี่ขี่เสียงผมอยู่เพิ่นบ่รู้จักว่ารถผู้ใดว่าซั่นว่าผมมาส่งมาหา ขอบคุณทุกกำลังทุกแรงใจครับพี่น้องครับ